สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาต่อสายน้ำหยดนะคะ ที่ป่าถั่วกับมะเขือนะคะ อันนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะ นี่ค่ะ มะเขือม่วงของน้อยทำสวนนะคะ มีตัวอะไรมาลักกัดสายค่ะ นี่ค่ะ ขาดเห็นน้ำพุ่งแบบนี้เลยนะคะ มีหลายต่อหลายแถวเลยนะคะ ของแถวถั่วนี่ต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ เมื่อกี้นี้ถ่ายไปครั้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้องต่อแบบนี้นะคะ ใช้ข้อต่อต่อ เพราะว่าตัวอะไรลักกัดกินนะคะ ถั่วนี่ก็หมดสภาพเลยนะคะ อากาศร้อนจัด ฝักยังไม่ทันโตเท่าไหร่เลย ฝักฟอบไปแล้ว นี่อันนี้หนักเลย กัดขาดเลยนะคะ กัดหลายจุดด้วย เดี๋ยวต้องตั้งกล้องไกลๆนะคะ เมื่อกี้ตั้งกล้องไปน้ำฉีดพ่น โทรศัพท์เปียกเลยต้องปิดเลยนะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าตั้งไกลๆจะได้หรือเปล่าเอ่ย จะเห็นไหมเอ่ย ก็รอดูไกลๆไปก่อนนะคะ โอ้โห หลายรอยเลยอ่ะ จะได้เรื่องไหมเนี่ย อืม ตัด ตัดก่อน อือหือ เดี๋ยวต้องลองต่อดูก่อนนะคะ จะมาต่อตั้งใกล้ๆก็เดี๋ยวน้ำโดนอีก ตั้งตรงนี้จะเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ จะต่อแบบนี้นะคะ ใช้ข้อต่อ ข้อต่อนี้จะซื้อมายกแพ็คนะคะ ถ้าเราซื้อแบบนี้นะคะ ข้อต่อแบบนี้นะคะ ถ้าเราซื้อเป็นอันนะคะจะแพงมากนะคะ ตัวละหกบาท ถึงบางร้านสิบบาท แต่ถ้าเราซื้อยกแพ็ค โอ้โห ตรงนี้ก็รั่วอีก ตายเลยหลายพรุนเลย เดี๋ยวต้องต่อตัดต่อทิ้งแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็ตัดกัดพรุนเลยนะคะ นี่ค่ะ สองรูสามรูเลยนะคะ เดี๋ยวเสียงทางนี้ยังฟอบฟอบอยู่ ตรงไหนเอ่ย เสียงตรงนี้ โอ้โห นี่ไง กัดเป็นรูนี่ไง โอ้โห ตัวอะไรมากัดกันเนี่ย นี่ค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ นี่อยู่ในป่ามะเขือนะคะ ป่ามะเขือป่าถั่วนะคะ อันนี้ก็ใช้เครื่องตัดเอานะคะ ไม่ได้ถอนหญ้า ถั่วก็เริ่มโทรมแล้วนะคะ ช่วงนี้แดดร้อนจัด แล้วก็ท่อมาขาดก็เลยไม่ได้เปิดน้ำรดนะคะ เดี๋ยวขอต่อท่อแป๊บก่อนนะคะ เดี๋ยวโดนน้ำอีก ตอนนี้เราก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่าคืนนี้ นี่ค่ะ ก็ต่อตรงนี้นะคะหนึ่งจุด ส่วนตรงนี้เปลี่ยนสายใหม่เลยนะคะ เพราะกัดทีมากนะคะ อันนี้ก็มีต้นมะเขือด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลายหางนะคะ ก็ให้น้ำหยดลงไปเพื่อดอกไม้ต้นนี้จะได้เก็บไว้ทำพันธุ์ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ ต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีใครมาลักกัดกินอีกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีต่อตรงนี้นะคะ นี่ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาต่อ สายน้ำหยดที่มีตัวน้องกระต่ายหรือกระรอกนะคะ มาลักกัดกินน้ำในท่อสายน้ำหยดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ